ถึงแล้วนะครับเขื่อนหินทานนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มาวันนี้จะมาตีกระสูบนะครับลมแต่เช้าเลยจะรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนัดน้องไว้คนหนึ่งนะน้องตั้มนะครับกำลังกำลังตามมาครับ วันนี้ผมจะเอาคัน S-Thunder มา test ว่าคันเนี่ย sense มันดีมากนะครับ เวลาพวกปลากระสูบชาร์จแรงๆเนี่ยปึ้งมันน่าจะสนุกนะครับ weight มันพอดีกับงานพวกนี้เลย รอเรือไต่ด้วยไต่ก็ยังไม่มาเลยนะตอนนี้ นัดกันไว้หกโมงครึ่งนะ ตอนนี้จะเจ็ดโมงแล้วมาสาย น้องที่นัดไว้ก็มาสายนะครับ เดี๋ยวเรารอแล้วเดี๋ยวลงเรือนะครับ บรรยากาศค่อนข้างสวยเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ อากาศดีด้วยนะครับ สดชื่นนะ มีจุดกางเต็นท์มีอะไรด้วยนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะที่น่ามา พักผ่อนเลย นะครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวรอ น้องมันก่อน นี่น้องตามมาแล้วนะครับ มีเรือมาลงด้วยอันนี้อันนี้เรือ เรือนักตกปลาเหมือนกันนะครับ ก็มาลงตรงนี้ได้
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับเนี่ยรู้จักผมอีกดูดิ
ร้านพังงอนเอง
อ๋อนี่นี่นี่เป็นร้านค้าร้านพังงอนที่ที่สั่งสั่งบัตเบดผมมาลง นะครับพอดีเลยเดี๋ยวเราก็ดีให้นะครับเดี๋ยวจะเอาก็ดีให้น้าเขาด้วย
อยู่ใกล้
อยู่ตรงนี้เหรอ
เอออยู่
ไม่บอกเมื่อคืนจะได้ไปนอนด้วย
เห็นเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ว่าอยู่ได้ดีอยู่ได้
เออเนี่ยมาถึงที่เลย ไหน แป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่
ตัวเพิ่มอีกคนอีกไก่ อยู่กลางจอ
กัดโคตรแรง กัดไม่ติดเลยนะ อุ้ยเหี้ยอีกแล้วโอ้โหไม่ติดอะไรวะ สายออกห่างคอเลย
เฮ้ย เนี่ยเหรอตัวแรกกู เนี่ยที่มึงว่ากากัดแรงๆอะนะ เนี่ยนะ ที่กันวัดเพื่อให้เชี่ยขึ้นเลยโอ้ ปลาตัวแรก ดู สุดยอดครับแหม กัด
กัดแรง
กัดแรงกัดแรงนี่ตัวใหญ่ถ้ากูไม่เอาขึ้นมานะมันก็ตีอยู่นั่นแหละคันนี้ผมใช้เป็น S-thunder นะครับ เวท แปดสิบเจ็ด แล้วก็ ความยาว หกฟุตสาม สาย พี อี นะครับ เป็น Power pe ตัวเก่านะครับ ตัวลายทหาร ใช้ พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเคครับผม ตัวแรกครับ สุดยอดโคตรใหญ่ <laughs> ใสขำเลย
เอ้าจะนกอย่าเพิ่งนกเอ้
ใส่ ไปแล้วครับ
ดูว่า ได้สักกี่ตัวตัว กระแหล้วนๆเฉพาะลุงกระแหความนี้เออสองนิ้วอ่ะอยู่มาหาสิบตัว
ผมไปตกปลาหมายหนึ่งไปไม่ไหว ตกห้วยสมงอะใช้เบอร์สิบอะโอ้โหจะตายอะ แห้งแดก ตีไปกินตีไปกิน ตัวไม่เล็กขนาดนี้นะแต่มันก็คือเล็กสำหรับที่นั่นไงเราต้องการไซส์แบบเจ็ดแปดโลไง ก็ใส่นู่นกันเลยที่ใส่แม่งเบอร์สิบสองเลย
บางครั้งมันตอดไม่เคยตอบดีที่สุดเบอร์เก้าแหละ
คือมันต้องดูที่หมายและที่ไซส์ปลาไงอย่างแถวนี้มันปลาไม่ได้ขนาดนั้น ที่นู่นมันแมงสิบโลสิบสองโลนะเจ็ดโล พอใส่เบอร์สิบเนี้ยก็นั่นแหละที่บอกอ่ะโดนกระมังตะเพียนมันก็เหนื่อยมันต้องเดินลุยน้ำไปตีอ่ะ ลุยน้ำลงไปอ่ะเพราะว่าน้ำบางหมายมันต้องลุยน้ำบางหมายไม่ต้องลุย หมายหน้าแมวโอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ ตีซ้ำเลยครับ กัดจริง
นี่หาไม้เท้า เรือจะไปแล้วยังไม่ได้มัดเรือเลย เลยขึ้นเรือไปด้วย
มาแล้วเดี๋ยวเดินมาตัวเนี้ย กัดที่เขีย หมายขาวแดงก็กัดเมื่อกี้ ถูกไหมถูกไหมถูกไหมหนึ่งสองสาม
ยกให้เลี้ยวเอายกอย่างนั้นให้แบบ
เดินมาเดินมา
สวย
อ่านี่เป็นกระดี่ เอ จี วิปสีเขียวนะครับ นี่นะตัวเบ็ดแข็งและคมมาก ส่วนคันก็จะเป็น Hunter นะครับเวท แปดสิบห้า ยาว หกฟุตสาม นะครับเซนส์ดีมากๆนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับจากค่าย attacker
อย่าเพิ่งปล่อยนะ
จากกระดูกนะ